การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเตเต้จอมขี้เกียจ ให้ตายเถอะ นี่เจ้าเตเต้ ลูกชายของฉันยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ย มันสายโด่งเด่งออกป่านนี้แล้วนะ สงสัยคงต้องขึ้นไปขุดออกมาจากที่นอนซะแล้ว ดูสิเนี่ย รู้จักอายแมวมันบ้างไหม เจ้ากุยช่ายน่ะ มันตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกายเนี่ย เตเต้ ลูกจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหน ตื่นได้แล้ว โถเอ้ยแม่ครับ ผมกำลังนอนสบายๆเลยอะผมต้องประหยัดพลังงานตัวเองเอาไว้ ประหยัดพลังงานงั้นเหรอ ลูกพูดมาตรงๆเลยก็ได้ว่าขี้เกียจน่ะ ให้มันได้อย่างนี้สิ พ่อของลูกน่ะ ออกจะเป็นคนขยันทำงาน นี่ได้ยีนของใครมากันเนี่ย อ้าวนี่ แม่เอาข้าวเช้ามาให้ คุณชายน่ะ ก็ช่วยขยับลุกมากินด้วยนะคะ โถแม่ครับ กลิ่นแบบนี้ไก่ทอดอีกแล้วทำไมไม่ทำอะไรที่มันเคี้ยวง่ายๆอย่างโจ๊กหรือว่าข้าวต้มล่ะครับ ผมต้องเปลืองพลังงานเคี้ยวอีกเนี่ย น้อยมันจะเกินไปแล้วค่ะคุณชาย ไหนๆก็ต้องเปลืองพลังงานเคี้ยวอยู่แล้ว เราก็นอนกินแล้วกันจะได้สบายๆหน่อย พออิ่มแล้วก็ง่วงเลยแฮะ ไม่อยากลงเอาจานไปเก็บเลยอะเดี๋ยวแม่คงขึ้นมาเก็บเองแหละ นี่คุณชายเตเต้เจ้าคะ เย็นแล้วนะ ไม่คิดจะลุกไปอาบน้ำอาบท่าทำอะไรกับเขาบ้างเลยหรือไง ไม่ละครับ ผมไม่อยากทำ ในเมื่อไม่ยอมลงมาอาบน้ำแม่ก็อุ้มมาอาบทั้งๆอย่างนี้แหละ โถอะไรกันครับเนี่ยแม่ เตเต้รีบตื่นเดี๋ยวนี้ วันนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้านะ ไม่อยากไปเลยครับแม่ อย่าพูดจาไม่รับผิดชอบแบบนั้น ไม่ว่ายังไงวันนี้แม่ก็จะขุดลูกไปให้ได้ โถแม่ครับ มันเปลืองพลังงานจะตายไปอ่ะ นี่ปีศาจขี้เกียจที่ไหนมันมาสิงลูกกันเนี่ยเตเต้
เฮ้ยนาย ทำไมไม่มาวิ่งเล่นกับพวกเราล่ะ สนุกจะตายอ่ะ
ไร้สาระเปลืองพลังงาน เฮ้ยได้กลับบ้านสักทีที่โรงเรียนน่ะพวกเพื่อนๆก็อะไรก็ไม่รู้วิ่งเล่นกันอยู่ได้ไม่เห็นจะเข้าท่าเลยอะ เจ้าลูกชายฉันมาถึงก็ขึ้นไปนอนเลยนะ รู้ถึงไหนอายถึงนั่นมีลูกชายกับเขาทั้งคนไม่คิดจะมาช่วยอะไรแม่ตัวเองเลยปล่อยให้แมวมาช่วยแม่ทำกับข้าวอยู่เนี่ย เจ้ากุยช่ายแกลาออกจากการเป็นแมวมาเป็นลูกฉันแทนดีไหม แกคอยดูนะวันนี้ฉันจะไม่ใจอ่อนเอาข้าวขึ้นไปให้เหมือนทุกวันหรอกดูสิจะทนหิวไปได้สักกี่น้ำ โอ้ยหิวจนแสบท้องแล้วเนี่ยทำไมแม่ไม่ยกข้าวขึ้นมาให้อีกนะ เสียงท้องก็ร้องจอกจอกเลยเรา เป็นยังไงบ้างล่ะเจ้าลูกชายตัวดี โอ้ยแม่ครับ ผมปวดท้องมากเลย ทำไมวันนี้แม่ใจร้ายแบบนี้ล่ะครับ ก็ดัดนิสัยลูกนะสิ โอ้ย อดทนหน่อย เดี๋ยวหมอก็มาแล้ว
ไม่ต้องกังวลไปนะคะคุณแม่ น้องแค่เป็นโรคกระเพาะนะคะ แกกินข้าวไม่ค่อยตรงเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณพยาบาล รายเนี้ยเขาประหยัดพลังงาน ถ้าไม่หิวจริงๆ ไม่เสด็จลงไปกินหรอกค่ะ โถแม่ครับ ผมไม่สบายอยู่นะ ยังประชดประชันผมอีก ทีนี้เนี่ยรู้สึกหรือยังล่ะ
ใช่ค่ะ น้องต้องเชื่อฟังคุณแม่นะคะ ต่อไปนี้ต้องทานอาหารให้ตรงเวลา ถ้าไม่อยากปวดท้องแบบนี้อีก
ครับ ผมเข้าใจแล้วครับ สงสัยปีศาจขี้เกียจที่สิงลูกอยู่เนี่ยจะออกไปแล้วสินะ วันนี้ถึงได้ลงมาช่วยแม่ล้างจานเนี่ย ผมขอโทษครับแม่ที่ผ่านมา ผมขี้เกียจเองแหละ ผมจะปรับปรุงตัวนะครับ แหม เป็นภาพที่น่าชื่นชมจริงๆลูก แม่ดีใจนะเนี่ย การออกมาเล่นข้างนอกบ้าง มันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย อากาศก็ดี เฮ้ยพวกนายรอด้วยสิ
ฮ่าฮ่าในที่สุดก็ยอมมาเล่นกับพวกเรา
แม่ครับ พอได้ทำงานเหนื่อยๆ หรือเล่นมาเหนื่อยๆแล้ว กินข้าวอร่อยขึ้นเป็นกองเลยครับ ก็แง่ละสิลูก ความเหนื่อยน่ะ เป็นเครื่องปรุงชั้นเยี่ยมเชียวนะ พูดถึงนะ พอผมช่วยงานแม่ และทำประโยชน์ให้คนอื่นๆได้ ผมรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าขึ้นเยอะเลยครับ ใช่ไหมล่ะจ๊ะลูก จบแล้วค่ะ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องสั้นๆนะคะ ขอขอบคุณการแนะนำมาจากน้องน้ำผึ้งด้วยค่ะ ฝากทุกคนที่ชอบผลงานพี่เข้ามากด Subscribe กดกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ